สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลทิพย์ สุวรรณโน สาขาการเงินค่ะ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ หลังจากนี้จะเป็นการตอบคำถามข้อสอบกลางภาค ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ข้อที่หนึ่ง จากโจทย์ที่ว่า ยกตัวอย่างองค์กรที่มีการประยุกต์การใช้งานระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศมาสององค์กร ข้อที่หนึ่ง โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เป็นระบบสารสนเทศในโรงพยาบาลที่ได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้แทนการเขียนหรือเรียกเก็บเอกสาร และเก็บข้อมูลผลการรักษา และยังสามารถนำมาใช้ในการยืนยันตัวตนของผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เพื่อป้องกันการผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหน้า การระบุตัวตนของผู้ป่วย สามารถทำให้มีการประหยัดเวลาของผู้ป่วย แพทย์หรือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ทำให้ระบุผลการตรวจได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และรวดเร็ว ทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจรักษา ทางโรงพยาบาลได้นำระบบคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์โรคและเก็บข้อมูลหรือผลการรักษาได้ เช่น ผลเอ็กซเรย์ หรือข้อมูลการแพ้ยา อีกทั้งแพทย์ยังสามารถค้นหาประวัติผู้ป่วยอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว และสามารถดูประวัติการรักษาผู้ป่วยในอดีตได้อย่างรวดเร็วค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะเป็นองค์กรการจัดทำบัญชี เป็นระบบสารสนเทศทางการบัญชี จะเป็นการทำบัญชีโดยผ่านระบบสารสนเทศ และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพราะนอกจากจะช่วยลดข้อที่อาจผิดพลาดในอนาคตได้แล้ว ยังจะสามารถตรวจสอบการยักยอกเงินของบริษัท และเป็นการช่วยประหยัดเวลา และประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานบัญชีที่ใช้การเขียนในการทำบัญชีด้วยค่ะ อีกทั้งยังสามารถเรียกดูหรือสามารถเรียกเก็บข้อมูลย้อนหลังได้ โดยทั่วไปจะเป็นระบบแบบคอมพิวเตอร์ ใช้ในการตรวจสอบกิจกรรมทางการบัญชี เชื่อมโยงกับทรัพยากรทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ รายงานทางการเงิน สามารถใช้ได้ทั้งภายในสำหรับผู้บริหารและภายนอกสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ รวมไปถึงนักลงทุน ผู้จัดการสินเชื่อ และผู้ตรวจสอบบัญชีภาษี ระบบสารสนเทศทางการบัญชี ถูกออกแบบเพื่อสนับสนุนงานทางด้านบัญชี และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการบัญชี รวมทั้งการตรวจสอบรายงานทางบัญชี รายงานการเงินบัญชีสำหรับผู้บริหารและภาษี ระบบสารสนเทศทางบัญชีได้ถูกพัฒนาอย่างกว้างขวาง ทั้งในด้านการตรวจสอบและการรายงานทางการเงินและการบัญชีค่ะ สองคะ จากโจทย์ที่ว่า หากนักศึกษาต้องการจัดหาคอมพิวเตอร์สำหรับใช้งานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน ควรมีรายละเอียดสเปคของเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรบ้าง หนึ่งค่ะ จะใช้เป็น ซี พี ยู ใช้ Intel Core ไอ ห้า นะคะ คุณสมบัติก็คือเหมาะสำหรับการทำงานในสำนักงาน หรืองานเอกสารการเงินที่ไม่ต้องการความเร็วและแรงมากเหมือนการใช้งานกราฟิก การตกแต่งภาพหรือตัดต่อวิดีโอ หรือทำงานพวกดีไซน์ค่ะ สอง นะคะ จะใช้เมมบอร์ด เมมบอร์ด Gigabyte H สามร้อยสิบ เอ็ม เอช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านระบบประมวลผลกราฟิก ระบบเสียง หรือการเชื่อมต่อแบบออนไลน์ให้ได้ความเร็วสูงที่สุดค่ะ สาม จะใช้แรมค่ะ จะใช้แรม สิบหก กิกะไบต์ มีส่วนให้ระบบโดยรวมมีความคล่องตัว เพราะการส่งข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มากๆจำนวนมาก ก็ต้องอาศัยแรมที่มีความจุมากในการติดต่อข้อมูลเช่นกันค่ะ สี่ จะใช้ฮาร์ดดิสก์ค่ะ จะใช้ Kingston เอ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ กิกะไบต์ เพราะมีพื้นที่ใช้เก็บจัดเก็บข้อมูลได้มากกว่า มีความเร็วในการอ่าน เอ สี่ร้อย เอส เอส ดี ความทนทานและโอกาสที่จะยังกู้คืนไฟล์กลับคืนทำได้ดีกว่า และทนทานต่อแรงกระแทกและการสั่นสะเทือนได้ดีกว่าค่ะ ห้า จะใช้การ์ดจอ หรือกราฟิกการ์ด การ์ดจอ Gigabyte จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ โอ ซี หก กิกะไบต์ โดยสามารถปรับกราฟิกสุดได้เกือบทุกเกม หรือการดูหนัง เล่นได้ลื่น ทำงานได้ไว ไม่ติดขัด และยังทำงานบนความละเอียด Full เอช ดี ค่ะ ต่อไปข้อ หก นะคะ จะใช้ Power Supply จะใช้ Aerocool ปล่อยกระแสไฟฟ้า หกร้อยห้าสิบ วัตต์เต็ม รองรับไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ มีพัดลมระบายความร้อนขนาด สิบสอง เซนติเมตร และปรับรอบอัตโนมัติตอนเครื่องร้อนเกิน หลังจากการใช้งานเป็นเวลานานค่ะ เจ็ด นะคะ จะใช้มอนิเตอร์หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ จะใช้ เอ็ม เอส ไอ Gaming Monitor ยี่สิบสามจุดหก รุ่น จี สองสี่หนึ่ง วี ซี เจ็ดสิบห้า หนึ่ง เอ็ม เอส คือมี Optic จี สองสี่หนึ่ง วี ซี จอแสดงผลขนาด ยี่สิบสามจุดหก นิ้ว พร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ วี เอ จะช่วยลดการฉีกขาดของหน้าจอ และอัตราเฟรมขาดขาดหายหาย และการแสดงผลเป็นไปอย่างราบรื่นและปราศจากความล่าช้า และมี Red Blue Light ที่ลดแสงสีน้ำเงิน ที่จะสร้างความเสียหายจากหน้าจอ จะช่วยป้องกันดวงตาจากการทำงานนานๆค่ะ ข้อที่สาม จากโจทย์ที่ว่า ให้นำเสนอตารางเปรียบเทียบการใช้งานซอฟต์แวร์สำหรับงานภายในสำนักงาน ว่ามีซอฟต์แวร์ที่ใช้งานแบบเสียเงิน หรือสามารถหาโปรแกรมฟรีมาใช้ทดแทนได้ค่ะ ค่ะ โปรแกรมแรกนะคะ เป็นโปรแกรม Microsoft Word นะคะ แบบนี้เลย โปรแกรม Microsoft Word คือโปรแกรมประมวลผลคำที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้สร้างเอกสารให้สมบูรณ์ด้วยเครื่องมือจัดรูปแบบเอกสารที่มากมาย รวมอยู่ในโปรแกรม Microsoft Word จะช่วยให้การจัดระเบียบและเขียนเอกสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และโปรแกรม Microsoft Word ยังสามารถนำมาใช้ในการบริหารการจัดการเอกสารภายในสำนักงานได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้โปรแกรม Microsoft Word เป็นโปรแกรมที่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อโปรแกรมค่ะ โปรแกรมต่อไปนะคะ เป็นโปรแกรม LibreOffice นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ โปรแกรม LibreOffice คือโปรแกรมประยุกต์การใช้งานทางด้านสำนักงาน มีความสามารถและมีคุณสมบัติที่เหมือนกับ Microsoft Office ค่ะ โปรแกรม LibreOffice เป็นโปรแกรมที่พัฒนาต่อยอดมาจาก OpenOffice ในปีคศ สองพันสิบ สามารถใช้งานได้ใกล้เคียงกับ Microsoft Office ที่สุด โดยโปรแกรม LibreOffice เป็นโปรแกรม Open Source Software สามารถนำไปใช้งานได้ฟรี อีกทั้งยังมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับโปรแกรมประยุกต์ใช้งานทางด้านสำนักงาน อย่างเช่น OpenOffice ดับเบิลยู พี เอส Office หรือ Google Docs อีกด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นตารางเปรียบเทียบของโปรแกรม Microsoft Word และโปรแกรม LibreOffice นะคะ ในด้านงานเอกสารทั่วไป ทั้งโปรแกรม Microsoft Word และโปรแกรม LibreOffice สามารถทำได้ค่ะ ในด้านงานคำนวณและงานฐานข้อมูล ทั้งโปรแกรม Microsoft Word และโปรแกรม LibreOffice ก็สามารถทำได้ค่ะ ในด้านงานฐานข้อมูล ทั้งโปรแกรม Word และโปรแกรม LibreOffice ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือโปรแกรม LibreOffice มี หก โปรแกรมย่อยในในหนึ่งโปรแกรมเดียวนะคะ ก็คือโปรแกรมที่หนึ่งคือ LibreOffice Writer นะคะ จะเหมาะสำหรับโปรแกรมพิมพ์งานพิมพ์เอกสารนะคะ ต่อไปเป็น LibreOffice Calc นะคะ เป็นโปรแกรม Spreadsheet ใส่ข้อมูลใส่ตัวเลขลงในแคลต่างๆนะคะ ต่อไปจะเป็น LibreOffice Impress นะคะ จะใช้โปรจะใช้เป็นโปรแกรมในงานนำเสนองานทำสไลด์ Presentation นะคะ ส่วนต่อไปจะเป็น LibreOffice Draw นะคะ เป็นโปรแกรมวาดไดอะแกรม สร้างแผนภูมิ โปรแกรมวาดรูปต่างๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโปรแกรม LibreOffice Math นะคะ เป็นโปรแกรมคำนวณทางคณิตศาสตร์ ต่อไปจะเป็นโปรแกรม LibreOffice Base นะคะ เป็นโปรแกรมฐานข้อมูล โปรแกรมบริหารจัดการฐานข้อมูลนะคะ สุดท้ายนะคะ โปรแกรม Microsoft Word นะคะ เป็นโปรแกรมที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อโปรแกรม ส่วนโปรแกรม LibreOffice นะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อโปรแกรมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อโปรแกรม Word นะคะ การใช้งานแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ แบบตามลักษณะการใช้งานเลยนะคะ ก็คือใช้งานที่บ้านสำหรับธุรกิจสำหรับองค์กร และใช้ในการศึกษาค่ะ ซึ่งตามปกติที่มีขายกันทั่วไปตามร้านไอที คือจะเป็นแบบสำหรับใช้งานที่บ้าน โดยจะมีทั้งที่เป็นแบบประเภทซื้อขาดและจ่ายรายเดือนหรือรายปี ส่วนประเภทอื่นๆทั้งแบบธุรกิจ แบบองค์กรและการศึกษาก็ต้องติดต่อทาง Microsoft อีกที ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Family ใช้งานได้สูงสุด หก ไอ ดี ราคารายปีจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคารายเดือนจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ตัวที่สองนะคะ จะเป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Personal ใช้งานได้สูงสุด หนึ่ง ไอ ดี ราคารายปีจะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบเก้า บาท ราคารายเดือนจะอยู่ที่ สองร้อยเก้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ Home and Student สองพันสิบเก้า นะคะ จะซื้อถาวรครั้งเดียวเลยคือ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ดิฉันขอจบการสอบกลางภาค ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ